สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปะคำในฐานะสำนักงานเลขานุการ ขับเคลื่อนการดำเนินงานตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือบทบาทในการเกื้อหนุนระหว่างวัดและชุมชน ให้มีความสุขอย่างยั่งยืนระดับอำเภอได้ดำเนินการจัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างประธานฝ่ายคณะสงฆ์ในพื้นที่อำเภอปะคำร่วมกับนายอำเภอปะคำ หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการระดับพื้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถานศึกษาในพื้นที่ เพื่อให้การขับเคลื่อนการดำเนินงานตามบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือบทบาทในการเกื้อหนุนระหว่างวัดและชุมชนให้มีความสุขอย่างยั่งยืน เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สอดรับกับนโยบายและแนวทางการดำเนินงาน จึงกำหนดจัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกัน เอ็ม โอ ยู ณ วัดหนองบัว อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์ ให้เป็นที่รับทราบโดยทั่วกัน และจัดกิจกรรม Kick Off เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานตามบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือบทบาทในการเกื้อหนุนระหว่างวัดและชุมชนให้มีความสุขอย่างยั่งยืน ด้วยพลังความร่วมมือของกลไก สามห้าเจ็ด ประกอบด้วย สาม คือ บวรบ้านวัดราชการ ห้า กลไกการทำงาน คือ การประสานงานภาคีเครือข่าย การบูรณาการแผนงานและยุทธศาสตร์ การติดตามและประเมินผล การจัดการความรู้ และการสื่อสารสังคม และ เจ็ด ภาคีเครือข่าย คือ ภาครัฐ ภาคศาสนา ภาควิชาการ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม ภาคสื่อสารมวลชน และภาคประชาชน